Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop.
เรื่องเงินค่อยว่ากัน
อันนี้อะไร I I I A A อะไรวะ
เราเป็น CA เราจะไปแบบสืบราชการลับ พร้อมยัง
พร้อมละ
กดอันนี้เลย กด ready เลย สวย ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
Welcome to the IAA, Agent. Earpiece working? Good. Because your first assignment begins immediately. I've sent you some coordinates. Get moving and I'll brief you en route.
จริงๆรถ เราน่าจะแรง กว่านะ ลงมาแล้ว ไม่เป็นไร
Okay, let's start with the publicly available facts.
เราสวมบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
The global price who runs a casino. Your assignment is to give my team access to his private files. We runs it where it leads.
ทำอะไรวะเนี่ย
รื้อบ้าน หาข้อมูล เก็บของ เก็บหลักฐาน ย่องไว้
You're going to give my team remote access to
มีคนไหมเนี่ย
ไม่รู้
Duggan's personal computer. Now, if there's something there that links the Duggans to price fixing, they'll find it.
ไปหาคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป แล้วก็ดูดข้อมูลมันมา แยกกันหาก็ได้
มันคือหน้าที่ของ CIA แล้วเนี่ย
<laughs> เวทเราสิเนี่ยนะ
เหมือนโจรเลยเฮีย
ตึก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  ใช่ปะ
I've given you access to our standard
เจอละ
ใช่
issue hacking software on your phone.
นี่ไง
You're probably familiar with the program.
ที่ กำลังแฮก
We've been going third party with this stuff for years.
ใกล้แล้วใกล้แล้วไฟใกล้แล้ว เจอละ
With an access point.
FBI Hardware
Yeah, they have external contractors going in and out all day.
มันตึกของไอ้
FIB
Some kind of maintenance work.
FIB นี่หว่าชิบหายละ
And we set the location of one of their work
เดี๋ยวนะ เราจะเข้าไป
แล้วมึงไปแฮ
sites to
แบบ
กหน่วย งานด้วยกันทำเหี้ยเลย
find some of their uniforms.
<laughs> ทำไมจะเป็น ปลอมตัวปลอมตัวเป็นพนักงาน เฮีย
Do you have something?
พนักงาน ซ่อมท่อ
Honestly, it doesn't need to be much with these guys. Now get in there and head upstairs. Remember, you're supposed to be there. Look calm, look confident,
มันก็หน่วยงานรัฐเหมือน กันมึงจะไปแฮกเขาทำไมวะ
look bored.
จะเอาข้อมูลอะไรก็ไม่รู้อะ คนรั่วไอ้เหี้ย ไหนดูซิ หน่วยงานพี่มีอะไร เนียนเนียนเนียน FIB FIB ผมมาทำงานเช็ดกระจกครับ เปิดด้วยครับ ขอบคุณครับผม สวย มีกล้องวงจรอยู่ตัวนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไฟ
เฮ้ย ต่อยผิดต่อยผิดโอ้ยควักปืน
รีบข้าม โอ้เรียบร้อย กูขึ้นก่อนเลย <laughs> กูขึ้นลิฟต์เลย <laughs> โอ้ยไฟเฮียมึงทำอะไรเนี่ย สวยละ
นึกว่ามันจะต่อยไม่ได้
มึงก็ไปต่อยมันทำไม
Get out in one piece and we'll call it clean.
โอ้ห้องนี้มีของตรงไหนวะนี่ไงได้ละอันนึง นี่ไง ได้ละอันนึง
อีกสองอัน
ห้องนี้มันควรจะมี
บอกให้ออก
โทษ
เยี่ยผมตายมันเกิดใหม่ไง
โหไฟดูดิ
เออตำรวจที่
ตำรวจเต็มเลย ไม่เอา หน่วย FIB มารอเลย
เออ วิ่งตายตาย ตาย
ยิงสะกดยิงสะกดยิงสะกด สวยกูรอดไว้ ยิงไม่เข้าหรอกไอ้โง่
เฮ้ย ผมไม่เกิดเลยวะ
ไม่เกิดเดี๋ยวมันหมดโควต้าแล้วจะได้มาช่วยไม่เฮีย ตาย
สร้างภาระใช่
ไม่คือไม่ช่วยยิงอย่างน้อยก็ได้ยิงช่วยแล้วไม่จะตายเลยด้วยนะ
Security.
โอเค จะได้แบบทันหนีทีไล่ มันไม่เปิด จริงมันต้องไปตัดสายไฟก่อนหรือเปล่าวะ ช่างแม่งไม่ทันละ
I did warn you, expect trouble soon.
โคตรมืดอะไฟ
Are you inside? The items you're looking for appear to be an external hard drive and some kind of VR
โอ้โห
ฮาร์ดไดรฟ์ฮาร์ด
headset.
ไดรฟ์
Those are the only items you have authorization to remove.
แม่งแล้วกูติดปืนไอ้ไฟฉายที่มีไฟฉายแค่ปืนกระบอกนี้เดียวด้วยนะ
มืดจัดอะ
เว้ย ไหนดูซิ ตรงนี้มีไหม เป็นของกลางที่ไอ้พวกนั้นมันไปยึดมา นี่ไงได้ละอันนึง เหรียญนึง
มีงานเดียว
เดี๋ยวนี้แหละ มืดจังเลยกลัวผีแล้ว ไม่เห็นวะ อยู่ตรงไหนวะ กูหน้าไทยหาทุกที่แล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่
เรียบร้อย
ไป มองที่อะไรไม่เห็นเลย ไป เหยียบพองมาแล้ว
All right, we have all the jigsaw pieces we need. Lose your tail, drop them off at this location, and we'll start working out how they fit together.
คนแม่งไอ้ เหี้ย ขวางเหลือเกิน ไม่มีอะไรอุ่นใจเท่ากับการที่อยู่ในรถ หุ้มเกราะแล้วเว้ย
Did I mention the slush fund? <laughs> It's first rule of field work, keep your assets well incentivized.
สู้เขาทาเคชิ
ไม่ไหวแล้ว คุณทาจิบาน่าทำอะไรสักอย่างสิครับ โอ้ย
อย่ามัวแต่ยืนมอง
นี่ รอตำรวจ ไป โอ้
Good work today, Agent. <laughs> Yeah, we'll get the lab rats to work on this and I'll be in touch.
จบไหมวะ
ต้องลงรถด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย ได้เงินเท่าไหร่
โอ้ได้ละ
ได้ 50,000เหี้ย
50,000
โคตรคุ้มอ่ะ
2 hours later.
ทำเพื่อเงินท่องเอาไว้ เอารถมอไซค์ไปดีกว่า
สอง
So, Agent, aside from the worst heat wave in living memory, we're looking at
ไปแยกกัน มึงไปขึ้นรถคันนั้นนะ แยกเอา
ไหนวะเนี่ย
มันมี3ที่ เลือกเอาสักที่
And don't worry about compensation. We've got a fund at the agency that's specifically ring-fenced for keeping our colleagues.
เฮด ไม่ต้องเลยว่ะมันกดเฮดแฮกได้
แฮกได้แล้ว
Once you found the
แค่เข้าไปข้างในใช่
phone to hack it.
โอเค
กดเฮดแล้วเข้าไปกรงเหลืองอะ
Wait until the hack is
ต้องพยายามอยู่ในวงมัน
งานง่าย
Yeah, I'm gonna need access to all of them to locate whatever command center they're using to run this up.
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ๆเรียบร้อยอะ
That worked. We got the start of a trace here.
เรียบร้อยละเหลืออีกตัวหนึ่ง อยู่ใกล้ๆอ่ะ เห็นปะ น่าจะต้องมาเอา
Take some advice from somebody who spent a lot of his
ข้อมูลอะ
โอ้โห
professional life dealing with these stuffed shirts.
ชนเฉย
Be prepared.
นี่ไง
โอ้ มันต้องรอมึงด้วย
มาแล้วครับ
อยู่ไหนวะ
บนหลังว่ะ
เฮ้ย มึงจะบอกมึงขี่ในท่อน้ำ
ไม่ในยข้างบนเนี่ย
จอดแล้วขึ้นมาข้างบนเลย
เอาให้เดินไม่ได้ เรียบร้อย
ไหนดูซิ
อะไรวะเนี่ย
Sounds like no one's there. There must be a computer of some kind to control the drones.
มาดู ข้อมูลน่ะไอ้เหี้ย
Can you get me access to it?
แล้วก็
Perfect. Okay, let's see what we're dealing with.
โอ้โหโดนเขมรปะเนี่ย พวกนี้มันต้อง ทำงานที่พวกเขมรเอาเหี้ย
โอ้โห
Oh boy.
ลมควัน
These planes are...
ไอ้เหี้ยมันลมควันออก ไม่ได้
Oh no, get out! It's a trap! Repeat, exit the building
มันคือกับดัก
ที่ใช่
immediately!
ออกมา
You copy? Agent!
ตื่นมาในไหนเนี่ย
Agent, report in! Can you hear me? Yeah, they throw you into an unmarked IAA vehicle, blow it up, and make it look like one of our field ops went bad. You don't have long.
อะไรวะเนี่ย
ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยระเบิดปะเนี่ย
Defuse the bomb. If you have someone in the front, bring the van to us.
ตำรวจเต็ม เลยไอ้ไฟข้างหลัง
We're gonna need it as evidence if this operation goes south.
เอาแล้วทำไมกูอยู่นี่ได้วะเนี่ย
เอ้ยกูต้องแฮก ขับไปไอ้ไฟขับไป
I don't suppose there's a red wire and a blue wire.
เราต้องแฮ ก
That would be too goddamn
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เออ เรียบร้อย กูระเบิดเรียบร้อยแล้ว หนีรอดโอ้ย อะไรวะเนี่ย
ยิงแล้วยิงมัน
โอ้พวก FIB แม่งไล่ไม่หยุดเลยวะ
Especially if it can incriminate the FIB. Bring me that van back in one piece.
ตำรวจตำรวจ
โอ้โหหอ ชน มันต้องเจอนี่หน่อย ไหนวะ
ลูกเกลี้ยง
ลูกเกี้ยง เอาไป โหไม่ระเบิด
เอาไป
Keep the van in one piece.
วู้ไอ้คันหน้านี่เป็นไรวะ ไฟออกห่างๆคันหน้าพี่จะระเบิด
เออเหี้ย
เบรกเบรก
เดี๋ยว
ทำอะไรก็ได้สวย
Damn, this weather's something else.
วู้
You may be able to take hand whack the heavy explosives?
โดนกู
This office.
แปะรถประชาชนทิ้งไว้เลย นี่
Fan just broke. It's not even daytime, for Christ's sakes.
นี่
โอ้
And now you see what we're up against.
ยิงมันไปยิงมัน โอ้ย
เออ โอ้ยกูตาย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ได้ไฟตายอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เติมเลือดละไฟ สวย เจ้าหน้าที่ของเราตายหนึ่ง
Improvisation, adaptation, sheer blind luck, throwing some heat stroke and...
เหมือนคนเมาเลย
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
40,000
40,000คุ้มอ่ะ เห็นละ ปาระเบิดไปใส่เลยเฮีย
เคลียร์
That's an improvement.
โอ้ยโอ้ย
เหนื่อย
เหี้ย ลงเร็วไปหน่อยเหี้ย
ไปแล้วจ้า
Now.
ไปน่าจะไปขโมยรถว่ะ Steal the van ใช่ไปขโมยรถมา
ยังกำลัง ไป
รถตู้
ผมกำลังไปผมกำลังฟีโน่ไป
เรียบร้อย
โอเค
ขโมย
Did you get it?
ขี่ตามมานะ
Good work.
กำลังไปพี่
All right, your location.
แล้วรถตู้แม่งมันไม่กั้นหน้าไอ้เหี้ย
ผมกำลังไป มาแล้วจ้า
โดนพลเมืองดียิงนี่โดนพลเมืองดีเหี้ยตายละ
ไหน
ตายหมดละ
ไปฟีโน่
ตามมา
เฮีย โคตรอืดอะพี่ รถตู้แซงอะ
<laughs> ช้ากว่ารถกู มาเร็วมาขึ้นมา รถพี่อยู่นู่น
นี่เดี๋ยวผมไปคุ้มกัน
มึงแน่ใจว่าจะขี่กันนั้นจริงไอ้เหี้ยเออไประวังระวังระวัง
อืม ไปรุ่นฟีโน่
<laughs> อีกกันอีกกัน
อืม อืมอ้าเฮีย
ว่าเยี่ยมไปเลย
ฟีโน่ล้มเลย
แล้วแม่งแจกอีก โอ้ยไฟ รีบอีกแล้ว
ฟีโน่ล้มเลยเนี่ย
ถ้าไม่เอา คือไม่เอาระดับยากมันก็แบบมีชีวิตให้อยู่นะหนึ่งชีวิตให้ แต่ว่าเงินมันก็จะ drop ลงอ่ะ
โอ้โหมันมายิงคนขับฟีโน่ได้ไงวะ
เป้าเป็นเป้าที่มีช่องโหว่เยอะสัตว์อะไอ้เหี้ย คือยังไงก็คือก็โดนอ่ะ คนไทยคนไทย <coughs> มาแล้วไอ้เหี้ย
เออ การ
โอ้ยเหี้ยไม่งั้นกูมองไม่เห็นมุมมันอะ โอ้กูจะตาย ตายใช่เวน ต้องกินแล้วสนิป เอานี่เลยนะ เอารถแม่งอย่างอืด4 โลอะ มา แหกโค้งไปซะโอ้แม่
ใช่
งรถมันมีไอ้ตัวกันหลังไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดน นี่ไง
ห่อมาละ
นี่ไงลงมาเลย โอ้ฮอมาเหี้ย เจริญละ
We'll know what it is, who made it, where it came from, and most importantly,
โอ้โหโอ้โห
exactly how the hell the Bureau got their hands on it so they could sell it to the highest bidder.
ไอ้เหี้ยล่อจนคุณน่ะ
โอ้ไม่4,000 เออ skill shooting กูขึ้นเลยเหี้ย เหี้ยจะตาย
โอ้ย
อะไรอะไปแพ้คนมาเลยน้อง
จับ โอ้โอ้
โอ้ เชื่อแล้ว
จะลิงจะลิงโอ้โห แม่งไปถึงรถคุณที่ผายอ่ะ
โอ้ โอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
ขาดจริงขาดจริง
ไอ้เอ้ยตะวันออกกลางไอ้เหี้ย ไม่
นี่คือที่อเมริกา
มันไม่จ้างคนมันเล่นเลยเหี้ยตะวันออกกลางไอ้เหี้ย คือมันเล่นคนเดียวได้ก็จริงเว้ยแต่แบบมันหลายจุดอะมัน
ยาก
มัน แบบคุ้มจัดอะไอ้เหี้ย
เหี้ย40,000
40,000 ก็ถือว่าดีอยู่ ก็มาเล่นทีขนาดนี้
Short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.